สวัสดีครับผมจากบ้านน็อคดาวน์ขอนแก่นราคาถูกเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ 100%นะครับเดี๋ยวผมจะได้พาลูกค้ามาชมว่าบ้านหลังนี้แบบสไตล์ English Cottage ที่เป็นบ้านสวนแบบนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับผมนะครับ ครับก็เริ่มต้นจากระเบียงนะครับ เราก็มีระเบียงขนาดอยู่ที่2 คูณ 6 เมตรนะครับ ผมเป็นแบบกว้างๆเลย ตั้งแต่เนี้ยไปถึงมุมนู้นเลยครับ ก็คือกว้าง 6 เมตรเลยนะครับผมนะฮะก็จะมีทางขึ้นเป็น 2 ฝั่งจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างอย่างนี้ ในส่วนของตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อในส่วนของตัวครัวด้วยครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวทางผมจะพาชมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมระเบียงนะฮะกว้างๆใหญ่ๆเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะวางสิ่งต่างๆ หรือว่าโต๊ะตู้เตียงอะไรต่างๆเนี่ยมานั่งบริเวณตรงนี้ได้เลย จะเป็นโต๊ะทานข้าว หรือจะเป็นในส่วนของตัวโซฟารับแขกด้านหน้าตัวนี้ก็ยังได้เลยนะครับผมนะครับครับผมในส่วนของตัวระเบียงนะครับ เราก็คือจะติดไฟ ที่เป็นไฟดาวไลท์แบบนี้ก็คือเป็นไฟ LED เลยนะครับ ผมประหยัดไฟนะครับ ผมตัวนี้ให้ทั้งหมด 3 ดวงจะให้ความสว่างบริเวณระเบียงตรงนี้ได้เลยครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรายังไงไปชมในบ้านกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเชิญเลยครับ ในส่วนของตัวห้องโถงเนี่ยก็คือจะมีขนาดกว้างวางโซฟาได้วางทีวีได้นะครับแล้วก็จะเดินสายแอร์ไปเรียบร้อยด้วยนะครับผมในระบบไฟฟ้าเราจะมีที่ห้องโถงเนี่ยมีดวงใหญ่ๆให้1ดวง แล้วก็จะมีโถงทางเดินหน้าห้องน้ำให้อีก1ดวงเลยนะครับผมนะครับ พร้อมกับระบบก็คือตอนนี้เรามีตู้ควบคุมไฟเลยนะครับผมนะฮะจะเป็นแบบระบบการดูดด้วยนะครับผมจะมีปลั๊กให้เผื่อว่าในเคาน์เตอร์ตรงนี้เผื่อจะมีการติดตั้งเรื่องของตัวหม้อหุงข้าวไมโครเวฟหรือกระติกน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะครับ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวห้องน้ำนะครับผมนะครับเดี๋ยวเชิญชมเลยครับห้องน้ำว่าเป็นยังไงบ้างคือเราจะติดกระเบื้องตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับผมภายในห้องน้ำเนี่ยจะมีอุปกรณ์ครบเซตเลยไม่ว่าจะเป็น โถสุขภัณฑ์สายฉีดชำระฝักบัวอาบน้ำนะครับรวมไปถึงเดินสายเครื่องทำน้ำอุ่นไว้รอลูกค้าที่จะพร้อมจะติดตั้งเรื่องของตัวน้ำติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้าพร้อมขาตั้งให้ด้วยนะครับผมมีเซ็ตกระจกนะครับมีเซ็ตกระจกให้มีราวแขวนผ้าให้เรียบร้อย ที่สำคัญก็คือในห้องน้ำนี้ก็คือมีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะครับผมจะช่วยเรื่องของตัวการระบายความชื้นในห้องน้ำด้วยนะครับผมนะครับโอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูที่ห้องนอนฝั่งนี้กันเลยนะครับผมนะครับฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนนะฮะ <coughs> ในส่วนของตัวห้องนอนเนี่ย จะมีแบบให้มีความโล่งโปร่งเลยจะมีหน้าต่างทั้งสองบานนะครับ จะได้มีความหรือว่าเวลาเราเปิดหน้าต่างรับลมลมจะโฟลว์โดยเฉพาะการเป็นท้องไร่ท้องนาแบบนี้ด้วยนะครับผมลมหรือจะโปร่งเย็นดีมากสบายเลยครับอย่างนี้นะครับผมภายในห้องเราก็จะเดินสายแอร์ไว้รอเช่นกันนะครับ ว่ามีระบบแอร์ให้ด้วยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็คือบรรยากาศดีอยู่แล้วไม่ต้องปิดแอร์ก็ได้ แล้วก็บ้านเราก็คือที่สำคัญคือไม่ร้อนก็เรามีฉนวนที่ตัวอาคารมีการติดตั้งอยู่แล้วครับผมนะครับและ ปลั๊กไฟเรามีให้1จุด2จุดเลยนะครับผมนะครับเพียงพอกับการใช้งานในห้องนอนอย่างนี้ด้วยนะครับผมนะครับ ในส่วนของตัวห้องโถงก็มี2จุดให้เช่นกัน แล้วก็ที่บริเวณเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยนะครับผมนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับผมเชิญเลยครับ ครับ บ้านหลังนี้เป็นสไตล์ English Cottage ก็คือแบบมีระเบียงแบบนี้เลยนะครับผมที่สวยหน้าบ้านแล้วก็คือจะมีมุกให้พร้อมเรียบร้อยที่สวยแบบนี้เลยครับจัดแต่งให้เข้ากับตัวบ้านด้วยนะครับโดยบ้านหลังนี้มีขนาดกว้างอยู่ที่6 เมตรคูณ5 เมตรด้วยนะครับผมในตัวบ้านจริงๆก็คือจะเป็น3คูณ6เมตรแล้วก็ระเบียงอยู่ที่2คูณ6เมตรเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวให้ทางลูกค้าเชิญชมเลยนะครับผมนะฮะพร้อมกับยกสูงบ้านตัวนี้ขึ้นอีก1 เมตรเลยนะครับผมนี่เป็นลูกค้าเป็นงานสั่งด้วยนะครับผมนะฮะ ลูกค้าสามารถที่จะจัดวางอะไรต่างๆก็ได้สามารถ meeting อะไรก็ได้เรื่องของตัวระเบียงหน้าบ้านรวมไปถึงจุดรับแขกโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเข้ามาในตัวบ้านเลยก็ได้นะครับผมนะฮะในบ้านหลังนี้เราก็ยังมีแถมบังอายให้ด้วยนะครับเผื่อว่าจะเป็นแบบสไตล์อังกฤษเนี่ยลูกค้าจะได้แบบว่า ห้อยเรื่องของตัวต้นไม้ประดับตกแต่งหน้าบ้านให้สวยๆเลยนะครับแบบนี้นะครับผมนะครับแบบนี้มีให้หมดนะครับ เชิญชมนะครับ โอเค นอกเหนือจากตัวบ้านนะครับ นอกเหนือจากตัวบ้านที่ขนาด6คูณ5เมตรแล้วครับ เรายังมีเรื่องของตัวการต่อเติมที่ลูกค้าสั่งต่อเติมเป็นเรื่องของตัวระเบียงนั่ง แล้วก็ในโซนครัวที่ต่อเติมพิเศษแล้วครับ เดี๋ยวผมพาชมครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ บริเวณนี้ก็คือ จะมีการต้อนรับแขกนะครับผมนะลูกค้าก็คือเตรียมไว้ก็คือเผื่อพี่น้องหรือว่าญาติๆมาเยี่ยมแขกไปไทยมานะครับ ก็คือให้มาอยู่ในโซนนี้นั่งดื่มนั่งกินข้าวกันบริเวณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เราก็จะมีจัดให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับผมนะฮะจะเป็นเคาน์เตอร์พร้อมอ่างซิงค์ล้างจานนะครับ เตาไฟก็คือจะใช้เรามีระบบปลั๊กอะไรเรียบร้อยบริเวณนี้นะครับ ส่วนความ ชุดแสงสว่างนะครับเนี่ยครับเราจะมีให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังคาแล้วก็คือติดฉนวนเป็น PU โฟมแบบนี้เลยครับผมนะครับ ลูกค้าชอบมากในลายแบบนี้ครับผมนะฮะอ่ะเรามาดูห้องน้ำกันครับ เป็นแล้วครับ เปิดไฟพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของตัวห้องน้ำเนี่ยนะครับผมเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์เดิมก็คือ ติดกระเบื้องตั้งแต่พื้นยันฝ้าให้เลยนะครับผมนะครับติดกระเบื้องหมดเลย ตัวนี้เราจะมีโถสุขภัณฑ์ให้แล้วก็จะมีฝักบัวอาบน้ำให้ด้วยนะครับ มีราวแขวนผ้าให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ ชมความสวยงามนะครับ เราคัดเกรดวัสดุทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เป็นไงครับ สวยไหมครับ และที่สำคัญก็คือตัวนี้ปกติแล้วลูกบิดเนี่ย จะใช้เป็นลูกบิดห้องน้ำแต่เราใช้เป็นประตูทั่วไปเลยครับ ลูกบิดประตูทั่วไปที่มีกุญแจ ซึ่งห้องน้ำส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลูกบิดที่ไม่มีกุญแจให้นะครับผมนะครับเป็นแบบที่ไม่มีกุญแจนะครับ ชุดแสงสว่างอ่ะโอเคนี่เลยเปิดไฟให้หมดเลยปิดหมดเลยนะครับเป็นหลอด LED ทั้งหมดนะฮะในส่วนของตัวบริเวณปลั๊กแล้วก็จะมีจุดนี้จุดหนึ่งให้แล้วก็จะมีจุดเนี้ยนะครับ เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ เราก็ยัง ไม่อยากจะมองข้ามก็คืออย่างเป็นเนี้ยสีดำแล้วก็หาวัสดุที่เป็นสีดำให้มันเข้ากับตัวนี้ได้เลยครับ ตรงนู้นก็เช่นกันนะครับผมนะครับ ชมดูความสวยงามของตัวโครงสร้างของเรานะครับ ว่าเราใช้เหล็กยังไงแบบไหน ซึ่งเราไม่ได้ใช้แปรเล็ก ๆ อะไรพวกนี้เราไม่ได้ใช้แปรเลยครับ เราใช้เป็นเหล็กเส้นทั้งหมดเลยครับ เพื่อมารองรับเรื่องของตัวหลังคาทั้งหมดนะครับ งานโครงสร้างเรานะครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ชมงานไปแล้วครับ สวยถูกใจท่านผู้ชมไหมครับผมนะฮะงานดีๆ ที่มีคุณภาพแบบนี้เราจะสรรสร้างให้ทางลูกค้านะครับ เป็นแบบต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการแบบไหนเราจะจัดให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผมยังไงเคสนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณจุ้ยมากนะครับ ที่เป็น FC ของเรามาติดตามเรามา 2 ปีแล้วนะครับผมรวมไปถึงลูกค้าที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ มีการสั่งออนไลน์เข้ามาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอันนี้นะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ในส่วนของการติดตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ แล้วก็ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะได้แปะลิงก์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากให้เป็นกำลังใจดีๆนะครับ ว่าให้มีการติดตามแล้วก็กดไลค์กดถูกใจเราด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับผมยังไงวันนี้แล้วผมก็ต้องขออนุญาต ขอบพระคุณลูกค้าที่มีการติดตามนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือว่าตัวอย่างบ้านดีๆ ผมจะได้พาชมอีกทีนึงนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ